ဝဲယလီโอลฮิบากวงวาตาร์กากลวะขาลอชุมามา ตาลอเรลอดาลอเรลอลอชุบราชีนะเดมนอบุดะ วาลอเมลีย ลอเมยาเอ บ้าบาพอไซลอมุขามะ วาบาดาชุยดื บ้าบพ ลอชุยมาลอชุยลอ โอ้โมปาเลบบุเคมุโคเวดาจูดอกญาลองก็de mo ba no mi ba နော်ကိုမောကိုတဘလလောတပြတော့ ကွာတော့တာကေတာကိုဘခါကမေကမေခါဝတော့ညာကမေခါယောယာလီမခလာဒတဒတပါကလိုဖာဒိုလမလူတာယောယာလောပေါ်လဲကြောလေပြဦးပစလပါကနာဝဒီယောနေတဲ့ခါချောပါဝဲ ခါယောချေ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 မဲယောနဲ့ခါဝဒါလော ตลอตากเลลาสุลอสุลอลไม่ไม่ก็มีอะไรยาวไม่จัวไม่เพียบารวอโพอะไรมา เบบานาเออก็มีลุย ว่า เฮดบุดเว เฮบาเววุจอแต่ก็ดเพกีบาลปสุมุนโดลอย่างนี้ลอ ตับเลลอ